ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับแนวทางนะครับหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันที่สิบสี่เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับเมื่อวานตัวเลขแนวทางก็มาทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับไม่เด่นอยู่ที่ศูนย์กับห้านะครับ สำหรับศูนย์นะครับก็มาศูนย์ สามนะครับในรอบเฉพาะกิจแล้วก็เจ็ดศูนย์ตัวเจาะนะครับในรอบพิเศษนะครับแล้วก็ศูนย์ศูนย์นะครับในรอบพิเศษเบิ้ลนะครับศูนย์ศูนย์ก็เจาะให้อยู่นะครับแล้วก็มาสามศูนย์ปิดท้ายให้นะครับในรอบ วี ไอ พี นะครับก็เข้าอยู่สี่เด้งสำหรับห้าเมื่อวานไม่มานะครับก็มาเฉพาะศูนย์นะครับก็โอเคนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมมาเลยนะครับกับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาเน้นนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นรูดศูนย์กับสองนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ เด่นศูนย์ก็จะมีศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ สาม ศูนย์ สี่แล้วก็แปด ศูนย์นะครับสำหรับเด่นศูนย์สำหรับเด่นสองก็จะมีศูนย์ สอง สอง หนึ่ง สาม สองแล้วก็แปด สองนะครับสำหรับเด่นสองก็เจาะสี่คู่นะครับสายวิ่งสายรูดรูดนะครับเพื่อความชัวร์ สำหรับสามตัวนะครับก็จะมีแปด ศูนย์ สอง แปด สี่ สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ สามนะครับแล้วก็ สี่ สาม สองแล้วก็เจ็ด สาม สองนะครับสำหรับตัวเลขเด่นนะครับชุดสามตัวนะครับเมื่อวานเก็บเข้าโต๊ดนะครับให้สามศูนย์ห้าออกสามศูนย์หกนะครับให้หกศูนย์ห้านะครับออกหกสาม หกศูนย์สามนะครับแต้มเดียวนะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับก็การไว้วันก็เข้าอยู่นะครับศูนย์ ศูนย์เบิ้ลก็จะมีสอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง แปด แปด เก้า เก้านะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่สิบสี่นะครับเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับผมสวัสดีครับ